เออ ยี่สกไทยหรือเปล่าครับตัวแดงแดงแดงเนี่ย อืม เรียบร้อย อ้วนมาดูผลงานกันครับผมนี่ครับ
พวกใส่ใหญ่เนาะ
กระชัง กระชังแตกครับวันนี้นี่ครับ นี่ครับผมโอ้โหนี่ครับสวยงามมากครับ
ว่าตายวัดวัดจีน่ะว่าตาย
สุดยอดครับ
เออใส่มันขึ้นมันห่อนเนาะตอน
บ่อครับผมก็จะเป็นบ่อธรรมชาติครับบ่อนี้ก็ใหญ่มากครับผมนี่ ก็สองร้อยกว่าไร่ครับ นี่ครับ ก็จองที่ไว้สองกะครับผมก็จะออกกะพรุ่งนี้เช้าครับผมตอนนี้มาถึงหมายก็เจ็ดโมงครึ่งแล้วครับ ก็ยังไม่ได้ลงเบ็ดครับผมประกอบ เบ็ดเสร็จเมื่อกี้ครับก็หนีจากปลาคลองมาเล่นปลาบ่ออีกสักคลิปครับนะนะเผื่อเพื่อนๆจะเบื่อกันครับผมนี่ครับ สภาพหมายใหญ่มากครับนู่นครับบ่อก็สุดลูกหูลูกตาครับ น่าจะสองร้อยกว่าไร่ครับผมบ่อนี้ ก็ นี่ครับ วันนี้ก็มาเหมือนเดิมครับผม ทีมงานนวัดครับผม ทีมงานครับผมนวัดเป็นน้าเสถียรครับผม
นี้ก็จะ
นี่ครับ เบ็ดก็ลงเอาลงมา คนละห้าคันครับผมคนละห้าคันร้อยห้าสิบครับ ต่อหนึ่งกะ สองกะก็สามร้อยครับนะนี่ นี่ครับ ก็ลงข้างๆกันเลยครับ ผมก็จะตีทุ่นลอยไว้สองคันครับผม ก็เป็นคันสายหวานครับวันนี้ นี่ครับคันสายหวานครับอาชิโนสปาตันโคนขาวเก้าฟุตนี่ครับสภาพหมาย ฝั่งนู้นก็มีน้านามาลงอีกหนึ่งท่านครับผม พรุ่งนี้ตอนเย็นตอนเย็นวันนี้ก็จะมาอีกหนึ่งแพครับนี่ครับสภาพที่พักเราก็ กันแดดได้ครับแต่ว่ากันฝนไม่ได้ครับผมนี่ ก็สภาพก็มุงหญ้าครับ จอดรถเอารถเข้ามาจอดได้สะดวกสบายครับผม พี่ น้าประเสริฐเจ้าของพื้นที่ก็อัธยาศัยดีครับผมนี่ ไปฝั่งนู้นก็มีที่จอดรถได้ครับ นี่ครับ ทางเข้าก็จะอยู่ฝั่งนี้ครับนี่ขี่ลงมา ขี่ลงมาริมบ่อเลยครับผมนี่ก็จะเป็น ศาลาใหญ่ครับ ก็โอเคครับผมสภาพหมายสภาพบรรยากาศเราก็จะประมาณนี้ครับอากาศวันนี้ก็แดดจ้าเลยครับวันนี้น่าจะแดดทั้งวันนะครับสภาพอากาศดีมากครับ จะมาตามหาปลาใหญ่ๆครับจะมีตัวมาฝากเพื่อนๆหรือเปล่าครับผมไปครับเราไปลงเหยื่อชุดแรกกันเลยครับ
ของเดียวแค่เดียวเลยครับใช่
ผมวันนี้เราก็จะมีนี่ครับน้ำหมักกล้วย กล้วยบกลูกยอมา เพิ่มกลิ่นครับผมนี่ จะมีเม็ดโฟมครับ มีไส้เดือนมาด้วยครับวันนี้ นี่ก็จะเป็นมันหมูครับ อุปกรณ์เสริมครับผม อันนี้นี่ครับเหยื่อชุดใหญ่นะครับน่าจะประมาณ เก้า เก้ากิโลได้ครับเหยื่อชุดนี้นะครับ เป็นเหยื่อน้ำกล้วยดองครับทำมา ชุดใหญ่เลยครับวันนี้ สองก็นอนได้ครับชั้นสอง ครับมีจุดชมวิวอยู่ข้างบนก็มีให้ครับผม มีสองชั้นครับเป็นแพไม้ไผ่ครับผม คืนนี้ก็จะนอนหลังนี้นะครับ สภาพอากาศดีครับลมโกกลมเย็นตลอดทั้งวันครับ สภาพหมายบรรยากาศยอดเยี่ยมเลยครับ มีไฟให้ครับผม มาลุ้นกันครับเป็นปลาอะไร สูบปะ มาแล้วครับมาแล้วครับ ตัวแรกลงเหยื่อไปยังไม่ถึงชั่วโมงนะครับ มีไซส์ครับตัวนี้ แนวตักกับว่ามีสำนักเนาะ บัวบัวเดียวมา น่าจะเป็นยี่สกแล้วครับตัวนี้ มีไซส์ครับผม มาแล้วมาแล้ว ใกล้จะได้เห็นตัวแล้วครับที่ตักก็ไม่มีลืมครับผมโอ้ย ไซส์ใหญ่ครับ มีสี่มีห้าครับนี่ไซส์นี้ มันก่อเกลียวดีป่ะ
ตกลงไงมันก็
นี่ครับสี่โลห้าโลได้ครับนี่โอ้โห ครับ เดี๋ยวครับผม นี่ครับดูกันจะๆครับผมนี่
หางแดง
นี่ครับโอ้โหนาเสถียรมาแล้วครับแต้มแรกโอ้โหยอดเยี่ยมครับผม ดู
ใหญ่เลยว่ะ
<laughs> มาอีกแล้วครับเสียงดังแคกแคกมาแล้ว
พันเตาเนี่ยพันใช่
อาจจะเป็นดีซกเลย
เออ รกละเนี่ย
ใต้ใต้ลอดใต้
ใช่เดียวกันแหละ
สองแต้มติดแล้วครับนี่แต้มที่สองครับ
อ๋อมันอุ่นนะบ่
มาแล้วครับเห็นตัวแล้ว หืมปลาจีนปลาจีน
ปลาจีน ว่าอยู่
ตรงนี้เป็นปลาจีนครับผม เออ
โอ้ปลาจีนว่ะต้องใช้ปลาจีนแหละมันหักน่ะ
เออมันขาดว่าจีน
เออ
นี่ครับปลาจีนไซส์สวยๆเลยครับไซส์เท่ากันเลยครับ
เออ
สามโลน่าจะได้ครับนี่
เอออันแรกมันสอง
มาแล้วครับมาแล้วครับวิ่งวิ่งวิ่ง
เย็น
มาแล้วโชว์ตัวแล้ว ยี่สกบ่ โอ้ปลาจีนครับ อ่าโอ้ นี่ครับปลาจีนอีกหนึ่งแต้มครับผมนะเสถียรฮอตมากครับวันนี้
ฮอตเดียวนี่
เออ
กินข้าวโพด
โซ่นะโซ่นะเออนี่ครับ
ข้าวโพดบ่ซอยข้าวโพดใส่ฝักนี่ มันต้องไปฝืนมัน ปล่อยมันแล่นมันเมื่อยมันก็ย่อม ต้องเปล่าไง เล็กน้อยอ่ะ เดี๋ยวใช้เอ็นมันสีกันขาด เข้าปาก
เออ โอ้
ใส่หางแดงอ่ะ โอ้มันมุดมากเลยใส่กับมุดนี่ที่โต๊ะอ่านผู้
นี่ครับ แรกมาแล้ว <laughs> เจ๋วครับเจ๋วครับ
แล้ว
ครับเพื่อนๆครับตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบเอ็ดโมงครับผมโอ้โหสภาพอากาศดีนะครับ ลมแรงมากครับนี่ เย็นสบายครับ นี่ครับ ลมโกก โล่งมากครับ นี่ครับ สภาพหมายตอนสิบเอ็ดโมง เหมาะแก่การพักผ่อนพาครอบครัวมาพักผ่อนมากครับหมายนี้นี่ครับ มีชั้นสองด้วยครับแคมป์นี้ บันไดทางขึ้นก็จะผุๆหน่อยครับผม ข้างบนก็สามารถนอนได้ครับ ครับโอ้โหบรรยากาศ ชั้นสองนี่สุดยอดเลยครับผม เราเป็นที่นั่งเล่น รับลมเย็นๆครับผม บรรยากาศดีมากครับ บึงใหญ่มากครับนู่นสุดลูกหูลูกตาเลยครับ สองร้อยกว่าไร่ครับผม ครับ วันนี้ก็จะมีนานามากันหนาตาครับวันนี้วันเสาร์ครับ สภาพหมายโดยรอบ ชั้นสองก็สามารถนอนได้ครับ ก็จะกันฝนไม่ได้ครับมีกันแดดได้อย่างเดียวครับผมเพราะว่าหลังคามันเริ่มผุแล้วครับ ก็มีหลอดไฟให้ครับผม
ตามไป
เออโอ้โห ยี่สกแดงเออ
หางแดง
โดนปากหลัง นี่ครับ ใสสวยมาอีกหนึ่งแต้มครับผม โอ้ตัวนี้กินลูกโดดครับโอ้ปลานิลปลานิลครับผมโอ้โห
เจ้ากินคู่เลยวะ
นี่ครับโอ้โห แน่นอนเลย <laughs> วะ อันนี้ตีไส้เดือนไว้ครับนี่
ค่อยว่าอยู่มันขึ้นหนักว่ะ มันขึ้นหนักว่ะ
โดนสองแต้มเลยครับปลานิลไซส์ที่สวยเลยครับ
เออ สวยเลย เออ กูก็เลยว่า
สุดยอดเลยครับ ยกขึ้นเมื่อไหร่นี่เดี๋ยวโอ้โหนี่ครับสวยๆเลยครับปลานิล
เอากินพร้อมกันเฉย
มาแล้วครับต้องวัดจัดอีกแล้ว
เดี๋ยวข้างใน เอ็นก็ต้องเปิดนะ เอาไปวัน
ยี่สกบ่
ดูเวลาแรง
บ่ายสองครึ่งครับผม
เออไปเอฟ เออมันอยู่ตัวนี้ว่าดิ จะอยู่ตัวละกว้างนะ เขาเล่น น้อยมันก็อันนี้ดีบานดี ดึบๆไหม ดึบๆใส่น้ำ
ปลาดุกวะ ปลานิลใหญ่วะ ปลานิลใหญ่มันลอยแล้วครับปลานิลเนาะ ใครวะขอเนี่ยบ่เห็น โอ้นี่ อู้ยมีซกจริง
ยกนี่วะ
อืม โอ้โห อ้วนตึบครับผมนี่
เออ โดดเยอะเลย แต่ว่าก็แม่นดิมันแล่นคือ
ติดแก้มข้าง
แล่นนี่ทางวะ
อืม นี่ครับ
เออเบรกอ้วนไหมปลา
นี่ครับผมโอ้โห ติดข้าง
เออ เด็กๆเนาะ
อืมนี่ครับ ใสสวยเลยครับค่ำมามาอีกหนึ่งแต้มครับผม
ใส่ ใส่ลูกก็มีเลย สามครับ
ครับเพื่อนๆครับตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบห้าโมงเย็นครับผม สิบเจ็ดนาฬิกานี่ครับ สภาพหมายตอนห้าโมงเย็นครับ ลมก็ ไม่มีแล้วครับเนี่ยไม่เหมือนตอนช่วงบ่ายๆครับช่วงเย็นๆมานี่อากาศก็เริ่มดีแล้วครับ ลมอีกเลย น้ำก็เริ่มใสขึ้นมาครับนี่ครับเบ็ดเราก็ยังลงไว้เหมือนเดิมครับคนละห้าคัน สามบาร์ครับผม ก็ยังได้วัดเรื่อยๆครับผมปลายี่สก ได้ เมื่อกี้ก็ได้มาหนึ่งหางครับผมไซส์มาตรฐานครับสามประมาณสามกิโลนี่นะครับ ไซส์ปลายี่สกไซส์สวยครับ ยี่สกหมายนี้ สภาพหมาย ก็โอเคครับผมตามลุ้นกันไปอีก ยาวๆนู่นแล้วครับทั้งคืนเพราะว่าผมมาสองกะครับผมก็จะกลับพรุ่งนี้เช้าครับเราดูช่วงกลางคืนจะมีปลาอะไรมากินเหยื่อแล้วครับเนี่ยลุ้นกันช่วงค่ำๆครับ รอปลาอื่นๆปลานิลจะมากินเหยื่อหรือเปล่าครับตอนกลางคืน ตามลุ้นกันต่อครับผม มาอีกแล้วครับช่วงค่ำๆสิบเจ็ดโมงอืม
อ๋อที่รอบค่ำมา มัน มาช่วงนี้เลย
หย่อนแสง
ขึ้นตรงนี้ ทีนี้มันขึ้น
แรงดีครับแรงดีคันโกงเลยโอ้โห
ต่อที่เขียน
เออ
ร้อยครับ
ต่ออยู่ไหนบ่
ร้อยหัน
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว โชว์ตัวหน่อยเร็ว มาแล้วครับอือน้ำเดือดมาเลยครับ
สี่ขั้นว่าเพิ่นเลย เฮ้ยเฮ้ยไปไปอะไรแล้ว
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว ยี่สกไทยหรือเปล่าครับตัวแดงแดงแดงเนี่ย โอ้โห ใสสวยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวยกเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยว
เรียบร้อย อ้วนตึบเลยครับ
เอา เอาละไปงัด นี้เลย
หมดยันเลย
อ้วนเออ
นี่ครับโอ้โห อ้วนตึบเลยครับเนี่ย นี่ครับโอ้โห แน่นอนเลย
อายุมันสุดรอบ เออ สุดรอบวะ ไปใหญ่ก็มูแล้วนี่
นี่ครับ สุดๆเลยครับ
โอ้ยแต่ว่าแต่ว่าบ่เล่นบ่ไปปานใดเนาะตัวนี้
ซื้อโบหกบนบนนี่
ดูแล้ว
มีหกครับนี่
สุดไหมไว้ไปโดนอ่ะสุดไหม
ไซส์นี้มีหกแน่นอนครับโอ้โห
เออ
สุดยอด
นี่บอก
มาดูผลงานกันครับผมนี่ครับ กระชัง กระชังแตกครับวันนี้นี่ครับ นี่ครับโอ้โห ยี่สุก สิบขึ้นครับผม มันก็จะมี ปลาจีนนะครับเออ ปลาจีนสี่หางนอกนั้นยี่สกล้วนๆครับนี่ ครับ มันล่ารถถังครับผมนี่ครับผมโอ้โหนี่ครับสวยงามมากครับ สุดยอดครับ
เออใส่มันขึ้นมันห่อนเนาะตอนเที่ยง
เอา
ไอ้มันแต่งดีเด้อ
เอาตัวไปแตงดี
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ก็จะเป็น ไซส์ปลานิลครับผม นี่ครับผม
ตักครับปลานิล
นี่ครับบรรยากาศช่วง หกโมงเย็นครับผมลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมเยี่ยมเลยครับ